ระวัง หก นิสัยนี้ที่ทำให้คุณอ้วนง่ายมีพุงได้ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจ และอย่าลืมกดแชร์ให้กับภรรสาพาผอมด้วยนะครับ นิสัยแรกนะครับก็คือการกินคลีน แต่กินคลีนในที่นี้หมายถึงกินเรียบ กินหมดกินไม่เหลือนะครับ นิสัยแบบเสียดายของ มันจะทำให้เรากินเกินโดยที่ไม่รู้ตัว สองนะครับ กินจุบจิบ กินไปเรื่อย ทั้งๆที่ไม่หิว สามนะครับ ก็คือกินเร็วเคี้ยวเร็ว มันทำให้เราอ่ะได้รับอาหารมากเกินความจำเป็น สี่นะครับ อารมณ์ไหนฉันก็จะกิน ก็คือกินทุกเทศกาลนะครับ ไม่ว่าจะทุกข์จะโศก จะดีใจเสียใจกินหมดครับ ห้านะครับ ก็คือนอนดึก พอนอนดึกก็หิว หิวก็กินสิครับ หกนะครับ คือชอบกินรสจัด การกินรสจัดจะทำให้เราได้รับโซเดียมน้ำตาลและเครื่องปรุงรสต่างๆ มากเกินความจำเป็น หก นิสัยนี้ลดละเลิกได้ ผอมเลยนะครับ